เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม Destz4 นะผมตอนนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Anime Fighter Simulator กันอีกแล้วนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โห โกคู1แล้วก็เบจิต้า2ตอนนี้เราจะไปนี่ประตูนี้กันนะครับผม 8,000 ตอนนี้เรามีอยู่60ถือว่าเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะนี่เลยฟาร์ม โห ตีโคตรแรงอ่ะ เราจะฟาร์มให้มันเก็บเงิน ให้มันถึง 8,000 นะครับผม แล้วก็จะไปประตูกัน อันนี้อะไร อะไรวะ อ่ะตีดิ โอ้โหตีอย่างไวอะดูดิดู แมะโอ้โห แป๊บเดียวมีพันกว่าดูดิ โคตรตึงอ่ะ แบบลูกน้องผมตึงจ้าดูดิ แป๊บเดียวมีพันกว่า ดู ดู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  โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ อันนี้ตัวนี้หนานะเอ้ยลืมเก็บเงินก่อน โอ้โห เงินไหลเว้ย 2,000 แล้วดูอ่ะโอ้โห เลยจ้าเลยจ้าจ้า โอ้โห 2,000 แล้วว่าเดี๋ยวไปตีตัวบนดีกว่าตัวแบบตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยมีคนตีอยู่นู่น เห็นไหมทุกคนนู่นอ่ะ มาดิโกคู ว้าวนี่ตีตัวนี้ดีกว่า น่ามีคนตีอยู่น่ะ โอ้ คนตีอยู่เพียบ โอ้ตีไม่เข้าอ่ะตัวเนี้ย ตีอะไรเกลือ นี่ตีนี้ตีนี้ ตัวนี้มันตีไม่เข้าอ่ะครับ โอ้ ตีตายไหมเนี่ย ตัวนี้หนามากตัวนี้หนามากจะไหวแต่ผมว่าไหวแค่นั้น ดูเลือดมันดูเลือดมัน 7K นะ ตัวนี้ต้องรวยครับตัวนี้ต้องรวยรวยมากถ้าได้เงินเยอะมาดีมาดีโดนข่วนมาดีมึงโดนข่วนแล้ว ทำไมไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะทำไมมันข่วนได้อะ ไม่ใช่กูละ โอ้โหดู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 โอ้โห โคตรแรงเลยอะครับพี่ แต่แม่งหนามากเลยตีไม่เข้าเลย โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออ โอ้โห รวยเละรวยเละ ไปเราไป next island ดีกว่า next island นะครับ next island go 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 ไปเปลี่ยนโลกครับผม ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ครับไป let's go แล้วกูไปแค่นั้น อุ๊ยโห โอโรจิมารุ อุ๊ยนี่ เอาก่อนเลยแล้วกัน เอาก่อนเลยแล้วกันว้าว ได้อีกได้อีกได้อีก เอาอีก โอ้โหกูว่าน่าจะโตเกลือแล้วล่ะไอสัตว์มันชื่ออะไรนะซาสึเกะ เจ็บหนัก แล้วมันใส่ตัวไงลืมไปแล้ว นี่ ตีโห damage เยอะมาก ใส่ที่เราอะไรอ่ะ38อันนี้ damage 13โอ้โห ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหตกใจ แล้วก็31 28 38 31เราสามารถขายได้ไหมตัวเนี้ย sell อะ sell ไป sell ไปไม่ได้เก่ง sell ไป เอ้ยmy god กดผิด ช่างแม่งกัน โอ้โหมี quest ครับมี quest อะไรไม่รู้ quest ไม่ให้ทำแล้วเนี่ย ไม่รู้ตีตัวนี้ 3,000นะเลือด 3,000 ไหวปะ ไหวแต่นานหน่อยแต่ไหวอยู่ อุ้ยโอ้โห 50K เลยเหรอ ได้อยู่ แต่เราต้องแบบเปิดเอาแบบเอาตัวก่อน ขั้นแรกเลย 2K รวยจัดอ่ะรวยจัดจัดจริงนี่คืออะไรอ่ะ ผลปีศาจเหรอ เอาดิกินหมดอ่ะ แล้วเนี่ย นี่สปิน เฮ้ย เฮ้ย โอเค ตามนั้น ตายแล้วเหรอตายแล้วหรอตายแล้วหรอ ตีดิครับรออะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่คุ้นเลย แต่แบบตีหมดอ่ะ ตีสด ดูครับดูครับ ดูครับดู go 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 ก็คือเลยเละอย่างเงี้ยเลยเละ นี่ตีตัวนี้ต่อ 5K แล้วอ่ะดูดิ โคตรไวอ่ะ รวยจัดอ่ะ โคตรรวยเลย แต่เราต้องไปหาแบบเอาตัวเพิ่ม รวยเกิน ใช่นี่อะไรนะมันชื่ออะไรวะลืมอีกอะ ซาสึเกะ 7K เราไป เอาไว้ 10K ค่อยไปสุ่มทีเดียว นี่เอาดิ แล้วเราตี 10K แล้วค่อยไปสุ่มทีเดียวเลยคุณผู้ชม 10K 10K มาดีมาดีมาดี แรงอยู่อะเนี่ยไอหมาดูไม่แรงแล้วอ่ะพอมาแบบใหม่อ่ะ ไอหมามันตีแค่30เท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห โคตรรัวโคตรแรงโคตรรัวเราใจเกินตีดิ โอ้ยแมป สวยมาก แบบสวยมากนะคนดู เดี๋ยวเราลองแบบปรับภาพสุดเลยดิ สวยมากงั้นปรับภาพสุดไปเลยแต่มันแหลกเลยนะ ปรับภาพสุดไม่ได้ครับแหลกแหลกเกินแหลกเกิน สัก4หลอดพอ4หลอดได้อยู่ ตีตีตี แบบสวยมากนะถ้าปรับภาพสุดนี่คือแบบโอ้ my god เลยสวยมาก ตาย12K อ้าวแต่ตีตัวนี้กันเอา ระวังแล้ว ตัวนี้บางหน่อยไหม โอ้ไม่บางนะได้อยู่อะ หนาเลยอะ จัดว่าหนา โอ้ 500 200ไปหมัดเดียวพอ ตามนั้น 15K แล้วอะครับโคตรไวเลยอันนี้อะไรอะไออัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด นี่ เราไปสุ่มกันดีกว่าฮ่าฮ่า แล้วทำไมเราไม่กด auto วะ โอ้โหซาสึเกะแล้วกด auto ไปเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละโอ้โห 15,000ไปจะได้ตัวอะไร เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ซาสึเกะใส่ที่ใส่เสื้อใหม่ โอเค let's go อุ้ย ดีป่าวะ อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ ไอตัวนี้ไอตัวซ้ายตัวซ้ายจำชื่อไม่ได้แล้ว อะไรสักตัวตัวซ้ายตัวซ้าย เขาตึงเขาตึงเขาตึง นี่ได้ตัวใหม่ มันสามารถใส่ตัวได้มากกว่า3ไหม ผมได้ตัว epic มาแล้วตัวหนึ่งอะ โหซาสึเกะมายับ โอ้โหซาสึเกะแล้ว epic ออกตัวเดียวเองอะ โอ้โห2ตัวมาดิมาดิ โอ้โห มาดิไม่ได้เก่งหรอแบบว่า โอ้โหตัวนี้ออกรัวเลยอะ อือหือ อือหือ เออหือ มันออกรัวๆเลย โอ้โห เดี๋ยวเราส่งให้หมดเลย10,000เนี่ย โอ้โห โอ้โห เออ มันไม่ได้อะไรเลยเหรอ epic ออก2ตัวแล้วตรง ไปอีกหนึ่งซาสึเกะ โอ้โหซาสึเกะ บอกเลยว่าเต็มกระเป๋า โอ้โห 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 คือ epic โอ้โห โอ้โห ซาสึเกะมึงออกอะไรจังเนี่ย โอ้โห แล้วสุ่มแค่กระเป๋าเต็มถึงไหมกระเป๋าเต็มเลย โอ้โห ซาสึเกะโอ้โห โอ้โหซาสึเกะที่เปลี่ยนชุด ไอสัตว์ น่ารักเกินโอ้โห คอมมูน นายมาอย่านายมาบ่อยแล้วโอ้มาดิ มาพอเราว่าพอแค่นี้ดีกว่าไหม เหมือนตัว epic มันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ โคตรเปลืองเลยเดี๋ยว ลองใส่ดิ damage เท่าไหร่โอ้โห damage 110 my god Jesus 92อันนี้68เหมือนจะได้ epic มา3ตัวอันนี้78อันนี้90โอ้โหตัวนี้เหอะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไป นี่ โอ้โห เข้มๆครับมาชื่ออะไรไม่รู้ตัวซ้ายอ่ะ นี่ตีแม่งเลย ดูดิโอ้โหไหวอยู่โอ้โหไวเลยอะถือว่าไวเลยอะไม่ไหวอยู่ไวเลยอะ โอ้โห นี่โอ้โหสายเต็มเลย ลองตีตัวใหญ่ได้ปะลองตีตัวเล็กก่อน แม่เดียวแม่เดียวโอ้โห ลองตีตัวนี้ดินานปะ เฮ้ยได้เลยเนี่ย โหโหมาดิ เนี่ย ได้เลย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 เดี๋ยวอัพนี่ก่อน อัพ damage อัพ damage อันนี้อะไรอ่ะ ใช้หมดอะใช้หมด อะไรอ่ะ เฮ้ยผลปีศาจอีกแล้วรับ แล้วใช้ต่อ โอเค ดูจะครึ่งเอ้ยโอ้โห รับของแป๊บเดียวเลยครึ่งหลอดแล้วคุณดูคิดว่าไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรแรงโคตรโดนใจอ่ะเร้าใจเกินน้อง โอ้โห โอ้โห 20,000 30,000ดิ คุณดูว่าไงอ่ะ 30,000อ่ะ โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายเลย โอ้โห โคตรตึง เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับผมที่เราจะปิดคลิปไปตรงนี้อ้าว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย